สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ออเดอร์ครีมสลายฝ้าของเราปังอีกแล้วนะคะ พี่น้องใบแป้นหน้ากล่องคือปังปังจุกจุก200กว่าบ้านนะคะ พี่น้องท่านใดที่สนใจอยากจะหายเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระนะคะ อยากหน้ากระจ่างใสก็สามารถทักเข้ามาสอบถามทางเพจ Facebook แอ๋วชวนกินแซ่บนัวได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์ค่ะ พี่น้องค่ะปังมาก
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกับเราสองคนครับ
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำบักหุ่งเผ็ดๆพี่น้องตำบักหุ่งเฮิมนะคะ ใส่หอยเชอรี่ แล้วก็ใส่หมักสตอพี่น้องได้ยอดผักบุ้งอ่อนนะคะ นี่นางเอกเฮาหน่อไม้ฝรั่งพี่น้องยอดอวบอวบอวบคักอวบแน่มาเด้อ
ปิ้งปลาตะเพียนพี่น้องมาเด้อ
ปลาตะเพียนแม่ไข่มีตัวไข่อยู่ศาลาหลังบ้านพี่น้องค่ะเยอะขึ้นปิ้งปลาแม่ไข่
ไข่เต็มท้องแล้วไหม
ใหญ่
นี่นะ
มึงดูปลาเพิ่งเคยเห็น
แบ่งนะ
ไม่รู้โต
<laughs>
เฮ้สวนใส่ข้าวแม่
ครับนะนะ
แซ่บอยู่เนาะ
มันจะแนวแซ่บกินนะ
นี่เบิดนี่เท่าไหร่พี่น้องว่า มาจากแมคโครนะคะ100 กว่าบาท <laughs> โอ้
แม่เบิ่งคลิปแม่สิจมละ
เนี่ย
ปลูกอยู่แท้ๆยังเอาซื้อมา
ย้อนว่ากินกับแม่มื้อนั่นแหละหวานติดใจเลยมื้อนี้
มันเฮ็ดยากเนี่ย
แม่เพิ่นลวกให้มาจากสวนนะคะหวานหวานเขามาลวกอยู่นี่ไม่ได้ปลูกเลยทางนี้คือกินอย่างเดียวบ้า
มันบำรุงยากมันเลยแพง
เพี้ยนเอายากติ
เอาใจยากนานได้ผลผลิต
หวานอีหลีเลย
ยอดผักบุ้งอ่อนเลย
มองอยู่เห็นขาวๆนี่บ่อ่อนเด้อพี่น้องค่ะ
คำบ่ตัดนะ
อ่อนปลาแม่ไข่ พูดอะไรไปเติมบ่
ลาบแบบแซ่บเพื่อน แล้วก็ต้ม เนาะ ต้มสดไข่ <laughs> คือเฮา
แซ่บทุกอย่าง ปลาแม่ไข่ ปิ้งฮ้อนๆ เนาะ แซ่บครับ ฮ้อนๆ ก็ตำบักหุ่งเผ็ดๆ
พี่น้องที่กำลังเบิ่งอยู่ก็มาเด้อครับผม แซ่บเหมือนกัน กินจนเริ่มขายครีมเนี่ย พี่น้องท่านใดที่เป็น ที่มีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ทักเข้ามาสอบถามได้เด้อพี่น้องเด้อ สิวฝ้ากระจุดด่างดำช่วยได้ ผู้ชายก็ใช้ได้ ผู้หญิงใช้ดีพี่น้อง พากันมาอยู่บ้านเป็นปีแล้ว เป็นหยังหน้าคือบ่หมองคล้ำ บ่มีสิว บ่มีหยังติ <laughs> ก็ใช้ครีมตัวนี้ล่ะพี่น้อง ตัวที่ขายอยู่
ครับ แซ่บ
กินเอากินเอาแล้ว
มันเถอะ
<laughs>
แมงวันก็แล้ว
อันนี้ถ่ายอยู่หน้าทางเด้อพี่น้องเด้อ
ข้างบ้าน โอ้ หน้าบ้าน ข้างทาง
มีเสียงรถแหน่จักหน่อย หวาน ตำบักหุ่งเพิ่มดิ เฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆ นี่ ยามเที่ยงๆ นี่
แซ่บ
ขาดบ่ได้ คักขนาด เด้อพี่น้อง
กินแล้วส่วงเลยล่ะ ฮ้อนๆ
บ่แม่นทุกเฮือนนะ <laughs> ขาดบ่ได้ติ เมนูเวลาเฮ็ดเวียก
ทางบ้านเฮาดอกว่าเจ้
ก็แล้วแต่บางเฮือน <laughs> เผ็ด
กินบ่ปากบ่บอกพี่น้องเอ้ยแซ่บยัง
<laughs> ต่างคนต่างกินมันเนี่ย
เบิ่งจ้ะ เบิ่ง มันสิไข่บ่พี่น้อง แม่ไข่แม่โอ้ตกเปะบัดนึง ไข่จะโชว์หลาย ไข่ข่อยตก มันคัก
ปลาหมองเข้าไปเอากลายเป็นคาปูโต้แล้วเนาะ หมองแย่ไหม หมองเหอะที่พี่เฮ็ดไว้ที่พ่อเฮ็ดไว้ ปลาขาวหลายคักพี่น้อง
จักปลาจักน้ำแล้วอะไร
เออตอนนี้คือสีน้ำหลายเนาะฝนตก <laughs> หุงเบิดละมัน
แดดก็ส่องหน้าแล้วพี่น้อง เบิดแล้วบ่เฮา
หวานจะจ่วยเลย บ่เบิดก็บ่คือเก่าเด้อ
เคียงแข็งใช่บ่
บ่
เอาไหม
เอาหยังเอาไข่บ่
เอาแล้วเนาะพี่น้องกินจอบกินแจ๊บแล้วก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ ปิดกล้องขอนะพะยาพี่น้องว่าอย่ากินจอบกินแจ๊บหลายว่าซั่นว่า
ดูดมือดูดนิ้วไปพร้อมได้เลย
เอาพี่น้องคะ มื้อนี้พาพี่น้องมากินอาหารบ้านๆ นะคะ อาหารบ้านเฮาแต่ว่าแซ่บอีหลี ตำบักหุ่งเฮิมนะคะ ปิ้งปลาแม่ไข่พี่น้องคะ เอาสำหรับมื้อนี้
เฮาสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ